สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่านเนาะวันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคย สำหรับช่องสูตรหวยห้าเก้าวันนี้ท่านผู้ชม เราจะมานำเสนอ หลักสิบล่างให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเนาะสำหรับสูตรนี้ทางช่องเราก็ได้ลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะก็ งวดล่าสุดออกที่สี่สามล่างเนาะ เลขเด่นของเราห้าตัวให้ที่หก เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ ดังนั้นเลขสี่ของเราท่านผู้ชม ในสูตรนี้ก็เข้าที่ หลักสิบล่างตรงนี้ สถิติทั้งหมดก็รวมแล้วสิบสองงวดเนาะท่านผู้ชมสิบสองงวดก็ เริ่มตั้งแต่งวดวันที่ สิบหกสิงหาปีหกหกเนาะ มีหลุดอยู่หนึ่งงวด ก็คืองวดนี้ที่ออก แปดห้าเนาะหลัก หลักสิบของเราให้ที่สอง สาม ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ ซึ่งหลักสิบล่างตรงนี้เป็นเลขแปดดังนั้นก็คือหลุดไปในงวดนี้ หลังจากที่หลุดแล้วก็เข้าต่อมาอีกสี่งวดเนาะท่านผู้ชมสำหรับหลักสิบล่างของเราสูตรนี้ก็ถือว่า เข้าดีมากเนาะ อ่ะเดี๋ยวสูตรแล้วก็วิธีคิดวิธีทำ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูกันเนาะแต่ว่าก่อนที่จะไปดูเดี๋ยวมาดูคำเตือนของทางช่อง สักนิดหนึ่งอ่ะ คำเตือน ตัวเลขที่ได้เป็นเพียงแนวทางและสูตรคำนวณเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สำหรับคำสำหรับคำเตือนของทางช่องเนาะท่านผู้ชมเราก็เน้นย้ำเหมือนเดิม ว่า เป็นแค่เพียงแนวทางแล้วก็ไม่ได้สนับสนุนการพนัน และสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเนาะ สำหรับสูตรวิธีคิดคำนวณท่านผู้ชมเราจะใช้ตั้งแต่ งวดที่ออก เจ็ด สอง เจ็ด สอง ศูนย์ สอง นะ ก็เดี๋ยวเก็บไปนี้ก่อน ตำแหน่งที่เราจะใช้ท่านผู้ชมเราใช้ตำแหน่งหลักแสน บวกด้วยหลักร้อย บวกได้เท่าไหร่ก็มาบวกค่าคงที่อีกหนึ่ง หนึ่งครั้งสอง สองครั้งแล้วก็สาม อีก หนึ่งครั้งก็จะได้ผลลัพธ์ทั้งหมดห้าตัวเนาะท่านผู้ชมสำหรับหลักสิบล่างในสูตรนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย วันนี้หลักแสนคือเลขเจ็ดหลักร้อยคือเลขสองบวกกันก็ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกสองได้สี่ สี่บวกสามได้เจ็ด อ่าสองตัวล่างออกที่สี่สี่หลักสิบก็เข้าที่เลขสี่ตรงนี้ ก็เข้าเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อมางวดนี้ท่านผู้ชม เก้าบวกสี่ เป็นสิบสามก็เป็นสาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกสองได้หก หกบวกสองได้แปด แปดบวกสามได้สิบเอ็ด เอ่อ สองตัวล่าง งวดถัดมาออกที่หกสาม เลขหกตรงนี้ก็เข้าที่ หลักสิบล่าง ไปเป็นงวดที่สอง ต่อมางวดนี้ เจ็ด บวกเก้าเป็นสิบหกก็เป็นหก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกสองได้สิบเอ็ด เอ่อหนึ่งบวกสามได้สี่ ผลรางวัลสองตัวล่างงวดถัดมาออกหนึ่งสี่ก็เลขหนึ่ง เข้าที่หลักสิบล่าง ตรงนี้ ก็เข้าต่อเป็นงวดที่สาม ต่อมาหลักแสนคือเลขห้าหลักร้อยคือเลขเก้าบวกกันได้สิบสี่ก็เป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสอง ผลรางวัลออกที่เก้าหนึ่งล่าง เลขเก้า เข้าที่หลักสิบล่างตรงนี้ ก็เข้าต่อเป็นงวดที่สี่ ต่อมาหลักแสนคือเลขสอง หลักร้อยคือเลขศูนย์บวกกันได้สอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกสามได้ศูนย์ ก็ผลรางวัลในงวดถัดมาออกที่แปดห้าล่าง ในงวดนี้ท่านผู้ชมก็หลุดไปเนาะ หลุดไป หนึ่งงวด ต่อมา งวดนี้ หลักแสนคือเลขสามหลักร้อยคือเลขเจ็ดบวกกันได้สิบ ก็เป็นศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกสอง ได้สาม สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกสามได้แปด ผลรางวัลงวดถัดมาออกที่แปดเก้าล่าง เลขแปดตรงนี้ท่านผู้ชมก็เข้าต่อ หลักสิบล่าง หลังจากที่หลุดไปเนาะ ต่อมา หลักแสนคือเลขหก หลักร้อยคือเลขห้าบวกกันได้สิบเอ็ดก็เป็นหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกสองได้สี่ สี่บวกสองได้หก หกบวกสามได้เก้า ผลรางวัลสองตัวล่างในงวดถัดมาออกที่หกหนึ่ง เลขหก ก็เข้าที่ หลักสิบล่าง ตรงนี้ ก็เข้าต่อมาอีกสองงวดหลังจากที่หลุดในงวดนี้ ต่อมาหลักแสนคือเลขหนึ่ง หลักร้อย คือเลขเก้าบวกกันได้สิบก็เป็นศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกสามได้แปด ผลรางวัลในงวดถัดมาสองตัวล่างออกที่ศูนย์เก้า เลขศูนย์ ก็เข้าตรงนี้ หลักสิบล่างอีก ต่อมางวด ล่าสุดท่านผู้ชม หลักแสนคือเลข หก หลักร้อยคือเลขศูนย์บวกกันก็ได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกสองได้หนึ่ง หนึ่งบวกสามได้สี่ ผลรางวัลสองตัวล่างในงวดล่าสุดท่านผู้ชมออกที่สี่สามหลักสิบ ล่างก็เข้าที่เลขสี่ตรงนี้ ต่อมางวดวันที่สิบหก อ่าสิบหกอีกละ งวดวันที่หนึ่งมีนาท่านผู้ชมต้องขอโทษขอเอ่อขออภัยเนาะ หนึ่งมีนาสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด หนึ่งมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะได้เป็น เลขอะไรเนาะ หลักแสนคือเลขเก้า หลัก ร้อยบนคือเลขสาม เก้าบวกสามก็ได้ สิบสอง ก็เป็นสอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด เอ่อเจ็ด เจ็ดบวกสามก็ได้ สิบก็เป็นเลขศูนย์ ทำได้แล้วท่านผู้ชมห้าตัวหลักสิบล่างคือ เอ่อเลข สอง สามห้า เจ็ด ศูนย์ เลขห้าตัวหลักสิบล่าง ก็เดี๋ยวมาลงตรงนี้ งวดที่สิบสาม สองสาม ห้าเจ็ดศูนย์ หนึ่งมีนาสองห้าหกเจ็ด จะอยู่ในตำแหน่งหลักสิบเนาะ โอเคสำหรับสูตรนี้ก็ได้ทำให้ท่านผู้ชม ได้ดูเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็สถิติทบทวนกันอีกทีหนึ่งก็ ทั้งหมด สิบสองงวด หลุดอยู่หนึ่งงวดงวดนี้ จะไปต่ออีกหรือไม่เนาะเพราะว่าหลังจากที่หลุดแล้วก็เข้าต่ออีกสี่งวด ถ้ารวมๆแล้วสิบสองงวดหลุดหนึ่งงวดก็จะเข้าสิบเอ็ดงวดเนาะ อ่าต่อไปในงวดหนึ่งมีนาทำแล้วได้สองสามห้าเจ็ดศูนย์ ก็ขอให้ไปต่อเนาะจะได้เข้าต่อยาวๆอ่ะ โอเคสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ท่านผู้ชมเนาะที่เข้ามารับชมรับฟังแต่ว่าเดี๋ยวขอเน้นย้ำอีกนิดนึงเนาะว่าอ่าตัวเลขที่ได้อ่า สูตรทุกสูตรที่คำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะไม่สนับสนุน การพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดอ่า สุดท้ายนี้จริงๆก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้ท่านผู้ชมโชคดี รวยๆถูกหวยกันทุกคนขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ